ปางครับ สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้เรามาที่ตลาดนัดเซฟวันนะครับ ผม ตลาดนัดต้นไม้นะครับ วันนี้มาหาพี่ปางนะครับ ผม วันนี้พี่ปางมีอะไรมานำเสนอบ้างครับผม ครับผม
กลุ่มนี้จะเป็นต้นละ50 บาทค่ะ
รวมๆเลยนะครับ ผม
ค่ะ รวมๆเลยมีไม้มีชื่อสัจธรรมหลวงนาเศษเสน่หา ม่วงมงคล
ครับผม อ๋อครับผม
ค่ะ เศรษฐีสุพรรณ ม่านชมพู
โอ้
ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ
นี่เป็นลูกไม้นะครับ
เป็นลูกไม้สายดำ แล้วก็อันนี้บางรักใหญ่
อ๋อบางรักใหญ่นะครับ
ค่ะบางรักใหญ่ หนุมานออกศึก ค่ะ ไก่สุดสงวนนางไหม อุ้ยเยอะ
เยอะนะครับของพี่ปางนี่เยอะมากครับ
ค่ะเยอะมาก
โซนนี้จะเป็นโซน50นะครับผม
ค่ะโซน50อันนี้จะเป็นลูกไม้ค่ะ
นี่นะครับลูกไม้นะครับ
ค่ะลูกไม้สาย dark สวยมาก ค่ะ
ครับผม อันนี้เบอร์พี่ปางนี่ add ไลน์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วพี่ปางส่งไหมครับนี่
ส่งค่ะส่ง
นะครับผมท่านใดสนใจนะครับคือพี่ปาง
ค่ะ
add ไลน์แล้วก็ทักมาหาพี่ปางได้เลยนะครับถ้าสนใจนะครับ
ค่ะมีค่าส่งเหมาเหมา70สั่งกี่ต้นก็ส่ง70ค่ะ
โอ้ค่าเหมาเหมาเลยนะครับค่าส่ง70 บาทนะครับนี่
ค่ะ
สั่งเลยครับนี่50 บาทเองนะครับโอ้
ค่ะ
ครับผมต่อเลยนะครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นโซนต้นละ100
นี่ครับ
มีขุมทอง
นี่งามมากเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ มีขุมทองค่ะแล้วก็มี ตะวันชิงพบ
ตะวันชิงพบนะครับ
ต้นเล็กก็100
อ๋อ
ค่ะแล้วก็มี ชินบัญชร
ชินบัญชรนะครับ
ยังไม่กัดสีดีเท่าไหร่มีเงินแสนค่ะ
นี่เงินแสนนะครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นในเมืองใหม่ค่ะ
นี่เมืองใหม่ครับผม
เมืองใหม่ ค่ะ
อ๋อของพี่ปางนี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับท่านใดสนใจก็แอป แคปแล้วก็ถามพี่ปางได้เลยนะครับนี่
ได้เลยค่ะโทรมาก็ได้ค่ะ
โทรมาเนาะเบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วโซนนี้จะเป็น150ค่ะ
โซนนี้ก็จะเป็น 150นะครับนี่
ค่ะ ค่ะอันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ ค่ะ
ครับ
ศิลาหุ้มทองกับชายชนค่ะ
ชายชนนี่ป้ายทุกใบเลยนะครับนี่ไม้ในตำนานเลยนะครับนี่
ป้ายทุกใบป้ายสวยทุกใบค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ทุกบ้านต้องมีนะครับนี่ชายชนนี่
<laughs> ทุกบ้านต้องมีขาดไม่ได้คือชายชน
นี่ครับนี่ใบนี้
เออ
แดงมากสวยๆเลยนะครับ150 บาทใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นี่นะครับสี่กระถางนี่กระถางละ150 บาทนะครับท่านใดสนใจก็แคปได้เลยครับ
ค่ะ แล้วก็จะเป็นโซนนี้อันนี้ก็150ค่ะอันนี้เป็นบอนกาบพรสวงค่ะ
อ๋อ บนสวงนะครับผม
ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้บอนกาบ
บนกาบไม้บนกาบเนาะครับ
อันนี้ ค่ะอันนี้เป็นปราสาททองค่ะ
ปราสาททองนะครับ
ค่ะอันนี้สองฝั่งโขงค่ะ
สองฝั่งโขงนะครับ
ค่ะอันนี้วังทองค่ะ
วังทองนะครับ
ค่ะ ต้นละ150ค่ะ
นี่ก็ต้นละ150นะครับนี่
ค่ะ
กาบสวยๆเลยนะครับนี่โอ้งามงาม
อ่า
โซนนี้ก็จะเป็น
โซนนี้จะเป็นลูกไม้
ลูกไม้นะครับ
อันนี้3 ต้นร้อย
นี่ครับ3 ต้นร้อยนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่าส่งเหมานะครับ
ค่าส่งเหมาเหมาค่ะ
ย้ำอีกทีค่าส่งเหมา70 บาทครับ
ค่ะ ใช่ใช่ บอลกราบก็รวมอยู่ด้วยนะ
นี่ครับ
3 ต้นร้อยอ่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ต้นเล็กๆนี่กาบใหญ่จัง
โตมาสวยมากต้นเนี้ย
สวยจริงๆครับนี่
ค่ะแต่ต้อง
ออกกาบแต่น้อยเลย
ใช่ใช่ ค่ะ แล้วก็จะมี หงเหินค่ะอันนี้จะต้นละร้อย อันนี้ค่ะ
ต้นละร้อย
ค่ะหนุมานเชิญธงค่ะ
หนุมานเชิญธง
ค่ะต้นละร้อยเหมือนกันกระถาง 6 นิ้วนะคะ
อ๋อต้นละร้อยนะครับนี่ นะครับกระถางใหญ่เลย6 นิ้ว
อันนี้ อะไรนะสีปราด
สีปราด
ค่ะสีปราด ค่ะต้นละร้อยเหมือนกัน
นี่ต้นละร้อยดูใบเขาสิครับ
แล้วก็มีฮกหลงค่ะ
นี่ครับฮกหลงนี่ก็ไม้ในตำนานอีกต้นหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่
ฮกหลง
กัดสีสวยๆแล้วนะครับ นี่ฮกหลง
ค่ะและแต่อันนี้เป็นลูกไม้ราคาเดียวกันค่ะต้นละร้อยค่ะ
อ๋อราคาเดียวกันต้นละร้อยนะครับ
ค่ะ
อ๋อเก็บนะครับเนี่ยราคาเนี่ย
แต่ถ้าต้นใหญ่พวกนั้นน่ะ ค่าส่งมันก็จะไปอีกราคาหนึ่ง
อ๋อตอนนี้ก็ถ้าอยากได้ก็โทรมาคุยกับพี่ปางนะครับค่าส่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
นี่นะครับ นี่จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อ๋อ สวยๆเลยนะครับผม
ค่ะ
อยากให้พี่ปางฝากร้านหน่อยครับผม
ค่ะถ้าใครสนใจต้นไหนก็โทรมาก่อนก็ได้นะคะ
ครับ
หรือ add ไลน์มาก็ได้ค่ะ
ครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราก็เดินดูต้นไม้กันต่อนะครับผมเพราะว่าร้านค้า วันนี้ก็มากันเยอะนะครับวันอาทิตย์นะครับ นี่เลยนะครับมีทั้งไม้ แคคตัส เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน เบอร์โทรแป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้นะครับผม นี่ก็เป็นไม้แคคตัสไม้เล็กนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นไม้เล็กใช่ไหมครับผมนี่ กุหลาบหินนะครับนี่ มีราคานี่นะครับ อ๋ออันนี้พี่ส่งออนไลน์ไหมครับ เดี๋ยวผมขอ เบอร์โทรเนาะเดี๋ยวผมเปลี่ยน ชื่อใหม่ก่อนขอเปลี่ยนเบอร์แป๊บหนึ่งนะครับผม ที่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อภูมิครับผม
ภูมินะครับ
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
084ครับ
0เดี๋ยวนะ084ครับผม
036ครับ
036ครับผม
1575ครับ
1575 0840361575นะครับผม
ครับผม
โทร พี่ภูมินะครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ โอเค ครับผมพี่ภูมิแนะนำเลยครับผมมีอะไรบ้างครับวันนี้
ครับอันนี้จะเป็นไม้นอกครับผม
ครับผม
ครับเริ่มต้นที่50 บาทนะครับ
50 บาทนะครับ
ครับก็มีหลายแบบครับประมาณเกือบ30กว่าชนิดครับ
ครับ
นี่จะเป็นไม้ไทยนะครับ ไม้ไทย
ไม้ไทยใช่ไหมครับ
ครับผมไม้ไทยส่วนนี้ก็ตัวนี้ครับ อันนี้เจอรี่บีนครับตัวนี้190 บาทครับ เจอรี่บีน ครับเหมือนกับพวงองุ่นครับ
ใบ น้องจะเป็นตุ่มๆแดงๆใช่ไหมครับ
ครับผมถ้าโดนแดดมากก็แดงแดงเกือบจะถึงโคน
ชอบแดดใช่ไหมครับ
ใบครับ ครับผมชอบแดดเป็นไม้ชอบแดดครับ แดด50%ขึ้นไปครับผม
ครับแล้วพวกนี้จะชอบน้ำเยอะไหมครับ
ชอบน้ำน้อยครับรดน้ำสัปดาห์หนึ่งรดประมาณ1
น้ำน้อย
ถึง 2 ครั้งก็พอครับไม่ต้
1 ถึง 2 ครั้ง
องรดเยอะครับ
ครับในการลดนี่ลดแบบไหนดีครับ
ส่วนมากจะชอบแดด รดจนชุ่มเลยครับจน เต็มที่ได้เลยครับ
เต็มที่เลยแล้วก็ทิ้งไว้เลยใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็ทิ้งเลยครับ
อ๋อครับ
ปล่อยน้องน้องตากแดดไปเลยครับ
นี่นะครับ
ครับถ้าได้สีถ้าแดดเอ้ยถ้าได้แดดนะครับสีจะเข้มกว่านี้ครับอันนี้ ตอนเอามามันก็ มาหลายวันแล้วก็
อ๋อ
สีเริ่ม drop ลงแล้วครับถ้าเอาไปเลี้ยงก็ ปล่อยแดดนะครับ
ครับผม
ถ้าปล่อยแดดนี่สีจะเข้มเลย สีเข้มออกจากสีแดงเลยครับสีแดงสีชมพูเต็มที่ไปเลย
ครับผม อันนี้พี่ภูมิมาจากชัยภูมิใช่ไหมครับ
ครับผมมาจากชัยภูมิครับ
อ๋อ นี่นะครับมาขายที่เซฟวันเลยนะครับเนี่ยพี่ภูมิมา 3 วันแล้วนะครับเนี่ย
ครับผม ครับมา3 วันแล้วครับผม
ครับ
ครับมีหลากหลายครับอันนี้จะจัดเซตมาแล้วครับ250 บาทครับ
อ๋อนี่นะครับเป็นเซตเลยนะครับนี่เซตที่หนึ่งนะครับผมจัดให้ดูนะครับ
ครับผม ครับเซตที่หนึ่ง 250 บาทครับ
250 บาทเนาะ
ครับผม
นี่นะครับเซตที่หนึ่ง250 บาทนะครับนี่เซตที่หนึ่ง
ครับ
เซตที่สองนะครับนี่ก็250 นะครับ
ครับรวมทั้งกระถางเป็นเซรามิกครับผม
อ๋อเซตที่สามนี่รวมทั้งหมดเลยใช่ไหมครับทั้งกระถางใหญ่นี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับทั้งขาดรองเลยนะครับ
ถาดรองนะครับนี่ท่านผู้ชมท่านใดสนใจทักพี่ภูมิได้นะครับเบอร์นี้
นี่ถาดรองครับ
add ไลน์ได้ใช่ไหมครับ
ครับ add ไลน์ได้เลยครับผม
add ไลน์ได้พี่ภูมิส่งออนไลน์นะครับผม
ครับครับผม
ค่าส่งค่าอะไรก็ add ไลน์คุยกับพี่ภูมิได้นะครับผม
ครับผมค่าส่งเหมารวม60 บาทไปเลยครับ
ค่าส่งเหมารวม60 บาทนะครับพี่ภูมิใจดีนะครับผม
ครับเหมารวม60 บาทรวมส่งครับ
รวมส่งเลยนะครับ60 บาทนี่ค่าส่ง
ครับตอนนี้ก็จัดเซตมาเหมือนกันตัวนี้ 290 บาทครับ
นี่ อันนี้จัดเซตมานะครับนี่
จัดเซตใส่กระถางนะครับนี่ครับ
โอ้กระถางน่ารักนะครับนี่
ครับ
วางบนโต๊ะทำงานเนาะ
ครับผมนี่ครับ
วางโต๊ะทำงานนี่ท่านใดท่าน
อันนี้เป็นไม้ไทยกับไม้นอกผสมกันรวมในเซตไปเลยครับ
อ๋อรวมๆกันนะครับพี่ภูมิจัดเซตให้แล้วนะครับนี่
ครับผม
290 บาทนะครับโอ้โห
ครับตัวนี้จะเป็นไม้นอกโดยเฉพาะครับ
นี่ครับแก้วกาแฟไปเลยครับแก้วชาไปเลยเนาะ
แก้วไปเลย วินเทจครับผม
อ๋อ สวยๆเลยนะครับ
ครับอันนี้ รวมกระถางอันนี้เป็นกระถางมาจากนอกเหมือนกันครับเป็นกระถาง
วันนี้กระถางลายสวยมากนะครับเนี่ย
นำเข้า ใช่ครับ กระถางนำเข้าครับ
นี่นะครับ โอ้วางโต๊ะทำงานนี่ โอ้บรรยากาศในห้องทำงานนี่เปลี่ยนไปเลยเด้นี่ครับเนี่ย
เป็นกระถางเซรามิก ครับมีหลากหลายครับมีตัวนี้ด้วยครับ
อ๋อนี่ อ๋อใกล้ๆวาเลนไทน์นะครับนี่ใครซื้อให้แฟนก็ได้นะครับเนี่ยน่ารักดี
มีหลากหลายครับ
ใครที่ต้องการหาไม้ตอนนี้นะครับหาไม้วาเลนไทน์เนาะ
อันนี้ก็สวยครับ
หรือต้นไม้
นี่นี้
นี่ครับนี่
ประทับ
เป็นลายแบบ
ลายจีนครับ
ลายกระถางก็สวยนะครับ
ครับ หายากครับผมต้องสั่งนำเข้าอย่างเดียวครับ
เนาะ ไม่ค่อยเห็นนะครับกระถางแคคตัสแบบนี้
ครับถ้าทางอย่างนี้ไม่ค่อยมีครับ นี่ก็เข้ารูปครับนี่
นี่นะครับ นี่กระถางละ120ใช่ไหมครับ
ครับผมวันนี้120 บาทครับทุกกระถางครับรวมค่าส่ง60
120 บาทนะครับ
บาทครับ
ค่าส่งเพิ่ม 60 บาทนะครับ
เหมา รวมครับผม เหมาได้
นี่นะครับ
อันนี้ก็
ลูกค้าเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ภูมิขายของก็ได้นะครับ
ครับเชิญครับผม
เห็นนะครับ
ครับ
ก็ค่าส่งได้
ดูก่อนก็ได้ครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับอันนี้จัดเซตเหมือนกัน อันนี้220 บาทครับ
นี่นะครับจัดเซ็ต
ราคาต่อรองได้นะครับไม่
นี่
นี่ครับ
โทรมาคุยเรื่องราคากับพี่ภูมิได้นะครับนี่
ลองมาคุย โทรมาคุยกันดูได้ครับผม
ครับ อันนี้เซ็ต220นะครับนี่
ครับผมอันนี้ก็ราคาเดียวกัน220เหมือนกันครับมีหลากหลายครับ
220 เหมือนกันนะครับนี่มีหลากหลายเลยนะครับ
ครับ
โอ้นี่ใบใหญ่สวยนะครับนี่
แล้ววันนี้มีใบใหญ่ครับ
อ๋อ
มีหลายพันครับผมเกือบ30 สายพันเลยครับ
แล้วจะเกิด น้องเต็มกระถางนี้เราแยกได้ใช่ไหมอ๋อนี่นะครับ
เราก็แยกได้ครับผม อันนี้จัดเซตมาเฉยๆแบบโชว์เฉยๆถ้าใครอยากเอาไปแยกก็ได้ครับ
อ๋อ
จัดแยกออกทีละต้นทีละต้นให้น้องกระจายตัวได้
นี่ อ๋อคุ้มเลยนะครับนี่
ครับผม
ในราคา220 บาท
ครับผมอันนี้ก็60 บาทอันนี้จะเลี้ยงง่ายเป็นกระถางดิน
นี่กระถางเป็นกระถางดินเผาเนาะราคาก็ลงมาอีกหน่อยนึง
เผาครับนี่ ครับสี จะ ใช่ครับสีจะเข้มครับเลี้ยงง่ายครับถ้าเป็นกระถางดินเผา
มันก็จะตัดกับสีกระถางเนาะกระถางก็จะสีนึงต้นน้องก็จะสีนึงนี่นะครับ
ใช่ครับ ครับกระถางละ60 บาทครับ
60 บาทนะครับนี่โอ้โห
ครับ มีหลายไซส์หลายตัวครับ นี่เป็นไม้ไทยครับแต่ว่าจะเป็น
อันนี้เป็นไม้ไทยนะครับ
ไม้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับตัวนี้
ครับผม
ไม้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับพวกขาย60 บาทราคาก็ต่อรองกันได้ครับถ้าเยอะก็ลดให้ได้ครับ นี่ก็70 บาทครับ
อันนี้ก็70 บาทนะครับ
ครับผม
นี่ก็จะเป็นไม้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับถ้าใครต้องการต้นใหญ่ก็นี่นะครับ
ครับ ครับต้องการต้นใหญ่ก็สั่งได้ครับผมราคาก็ต่อรองได้ครับผม
นี่ครับผม อยากให้พี่ภูมิฝากร้านหน่อยนะครับผม
ครับผมก็ Facebook ก็ภูมิคนชัยภูมิหรือว่าจะติดต่อทางเบอร์โทร add ไลน์มาก็ได้ครับผม
อ๋อครับผม
add ไลน์เบอร์นี้เลยครับผม 0840361575 ครับ
ครับเป็นเบอร์พี่ภูมิเลยนะครับผม
ครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ ครับขอบคุณครับนี่นะครับร้านพี่ภูมิมาจากชัยภูมินะครับนี่ครับ เดินทางมา3 วันแล้วนะครับผม ก็นี่นะครับบรรยากาศตลาดเซฟวันนะครับต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ โอ้นี่อันนี้ก็สวยทั้งนั้นเลยนี่ของน้อง เปิ้ลนะครับน้องเปิ้ลอาจจะไปทานข้าวนะครับ ร้านน้องเปิ้ลก็มีแต่สวยๆนะครับเนี่ย วันนี้พ่อค้าแม่ค้ามาหลายร้านเลยนะครับผม อุปกรณ์ปลูกเปิ้ลน้องเปิ้ลก็มีนะครับนี่ ครับผม นี่ร้านแม่นะครับแม่สวัสดีครับ แม่เปิดบินยังน้อนี่ เปิดแล้วนะครับดีใจกับแม่ด้วยเปิดบินแล้ว ทุกร้านนะครับเปิดบินทุกร้านแล้วตอนนี้นะครับนี่นะครับของแม่ งามเลยนี่ จะสวยๆนะครับเนี่ย ผมก็จะพาแบบเดินแบบ real time เลยนะครับเดินดูตลาด เดินดูผู้คนนะครับ นะครับผม เยอะแยะเลย
โอ้โหลูกค้าติดต่อไปหาใครไม่ขายตามราคาไรนะ ไม่มี5 วัน
นี่ร้านช่างเทพนะครับนี่ร้านช่างเทพ
ทำไมราคาไม่เท่ากัน
อันนี้จะเป็นร้านน้องจ๋านะครับ น้องจ๋าก็ต้นไม้เยอะแยะน้องจ๋านี่จะเป็นต้นไม้แบบประเภท จะเป็นประเภทแบบนี่นะครับเป็นกล้วยไม้ป่านะครับนี่ นะครับร้านน้องจ๋า ก็จะมีน้องจ๋าก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลยสวัสดีครับน้องจ๋าครับครับวันนี้ก็เอามาเยอะอยู่เนาะกลัวฝนด้วยนี่น้องจ๋า กลัวฝนด้วย ต้นไม้หลบ เตรียมตัวตลอดเวลานี่ผมพามาดูนี่ ชุดนี้สวยมากเลยนะครับ นี่ลูกค้าจองยังครับนี่
ยังครับ
โอ้โห งามๆนะครับเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นแคทริยามาดีไอครับ มันจะเป็นแคทริยาแคะ
อ๋อ
ดอกออกบ่อยดอกหอม ดอกทนกว่าแคทริยาทั่วไป
นี่นะครับโอ้โห สวยๆเลย แคทริยานะครับนี่เคยได้ยินแต่ชื่อเนาะเพิ่งเคยเห็นต้นนี่แหละ ครับผม
เอาเลยไหมล่ะ ด่างนะด่างหลบใน
โอ้ถ้าเป็นดำผมเอาไปแล้ว
นี่นะครับ
ด่างไกลๆต้องมอง3 กิโล
นี่ครับของน้องจ๋านะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เยอะแยะเลยพ่อค้าแม่ค้า อันนี้ก็จะเป็นหางกระรอกนะครับเป็นต้นไม้เป็นแคคตัสก็มีเยอะนะครับ ครับผม นี่นะครับเนี่ยเจ้านี้เอามาทีไรไม่เคยกลับบ้านหรอกครับเนี่ยเอาก็มาขาย ได้ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ ใครอยากได้เป็นแบบเซตก็มีนะครับนี่สวยๆเลย เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูทีละต้นทีละกระถางนะครับนี่ นะครับนี่ใส่กระถางใหญ่นี่ก็จะเป็นรวมนะครับนี่ อ่าฮะนี่นะครับ ครับผม เอาจบแบบ